สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฟองเบียร์รีวิวชีวิตสุดขนลุกบ้านเป็นเส้นทางงูผ่านพีคสุดสามวันเจอสิบสี่ตัวเชื่อว่าทุกคนต้องเตรียมความพร้อมว่าน้ำจะเดินทางมาถึงบ้านเราเมื่อไหร่อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังก็คือบรรดาสัตว์ที่ต่างก็ต้องหนีน้ำเช่นเดียวกันตรงไหนแห้งตรงไหนชื้นตรงนั้นแหละคือที่พักพิงที่ใหม่แต่สำหรับบ้านของนักแต่งเพลงชื่อดังฟองเบียร์ที่แม้จะมีเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาตั้งอยู่ในย่านราชพฤกษ์แต่ก็ต้องระวังจนระแวงไม่รู้ว่าจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาเยือนเมื่อไหร่ปัญหานี้เกิดขึ้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดเกิดมาร่วมๆหนึ่งปีแล้วเริ่มจากครั้งแรกที่เราเจองูคืองูอยู่ในรังผ้าม่านตรงโต๊ะกินข้าวมันก็เลยเข้าไปในหลอดไฟดาวไลท์บนเพดานต้องรื้อเพดานหางูกันจนต้องทำฝ้าใหม่หมดหมดไปครึ่งแสนซึ่งก็หาไม่เจอเราก็คิดว่ามันยากมากที่จะมีงูอยู่ในบ้านเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนเราก็มีประชุมทีมกันที่บ้านและเราก็เห็นว่าข้างหลังลูกน้องเรามีจิ้งจกอยู่ตัวหนึ่งทำไมจิ้งจกตัวนี้เราเห็นแค่ครึ่งตัวทำไมมันตัวตรงจังเราก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆคืออีกครึ่งตัวมันอยู่ในปากงูเราก็เริ่มเอะใจว่ามาอยู่ในบ้านได้ไงฟองเบียร์เล่าอีกว่าเคยจับได้งูทางมะพร้าวโตเต็มวัยยาวสามเมตรพันอยู่ที่ล้อรถมอเตอร์ไซค์พอนิกมาถึงก็สรุปให้ว่าตอนนี้น้ำท่วมงูทุกสายพันธุ์หนีน้ำตรงไหนแห้งมันก็จะอยู่ตรงนั้นและบ้านเราคือที่ติดป่าเป็นหลังแรกๆถ้าเปรียบเป็นสุวรรณภูมิบ้านเราก็คือตม.ที่มันจะต้องมาเช็คอินมาพักคอยเป็นทางผ่านของงูเพื่อจะไปที่อื่นเพราะข้างหลังเป็นป่าประมาณสิบกว่าไร่แต่เจ้าของเขาไม่ยอมขายซึ่งหมู่บ้านเราก็จะเป็นหมู่บ้านใหม่แม้จะยี่สิบปีแล้วก็ตามนอกจากนั้นก็จะมีตัวเงินตัวทองตัวใหญ่กว่าที่โพสต์ลงไปอีกนึกว่าเป็นจระเข้คือมันมาสองตัวจับได้ตัวหนึ่งอีกตัวก็กระโดดขึ้นรั้วออกไปแบบชิลมากๆเลยแต่ที่พีคๆก็คือเราจัดปาร์ตี้หน้าบ้านสามวันเราจับได้สิบสี่ตัวทั้งงูเหลือมงูหลามงูเห่างูสามเหลี่ยมงูเขียวหางไหม้แทบจะเป็นโปสเตอร์การศึกษาว่าวิชานี้สัตว์เลื้อยคลานมีดังนี้ลูกและเมียแทบจะไม่เคยเจองูเลยนอกจากเราเรียกเขามาดูซึ่งทางหมู่บ้านก็แซวๆว่าบ้านคุณเบียร์ต้องมีอะไรดีแน่ๆเลยซึ่งบ้านคนอื่นเขาก็ไม่เจออะไรแบบบ้านเราเลยรปภ.ยังบอกเลยว่าไม่เคยเจองูเลยสมาชิกในกลุ่มหมู่บ้านกว่าสองร้อยกว่าคนมีคนโพสต์เจองูไม่เกินสองครั้งขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ